คะ
ขอเสริมในเรื่องของปัญหาใช่ไหม
ในเรื่องปัญหาทั้ง
อัดยัง
เปิดเลยค่ะเปิดกล้องแล้ว
เออใช่
ใช่ไหมขออนุญาตเสริมในเรื่องของปัญหาในช่วงแรกๆในกลุ่มของติงตองนะคะ โดยกลุ่มเราจะมีครบอยู่10คนอยู่แล้ว
ใช่
โดยจะมี เป็นเหมือนเขาจะเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็เขียนบทด้วยคือกล้องซึ่งเราถามไทยงานเขาแล้วเขาบอกว่าเขาทำได้เขาทำคนเดียว
อ่า
เหมือนเราพยายามขอแบบถามว่ามีอะไรให้พวกเราทำไหมแต่กลับกลายเป็นว่าเขาบอกว่าโอเคไม่เป็นไรเขามีเรื่องที่เขาเคยแต่งมาอยู่แล้วซึ่ง เขาบอกว่าเขาแต่งเองได้แก้เองได้คือพยายามถามแล้วค่ะแต่กลายเป็นว่า วันที่ประสบปัญหาคือเขาทักมาหา ดิฉันว่าเขาอยากออกจากกลุ่มเพราะไม่มีใครช่วยเขาทำงานเลย
อันนี้ผมขอเสริมนะครับคือ ไอ้ที่ไม่มีใครช่วยงานเนี่ยคือผมยังไม่ได้รู้อะไรเลยว่าเขาจะแจ้งถ่ายวันไหนไม่มีการแจ้งไม่มีอะไรเลยผมก็เลยยังไม่ทราบว่า จะเป็นยังไงไปต่อ
ใช่ค่ะมันก็เลยประสบปัญหาว่าพอเพื่อนออกพวกเราต้องแต่งบทใหม่แล้วกลายเป็นว่าตอนแรกอะคิดว่าจะเหลือสมาชิก9คนก็ดันมีพลอย
พลอย
ที่ออกตามกล้องไปด้วยแล้วก็เหมือน feel ว่า เขาไปทำกับกลุ่มอื่นตอนแรกเขาว่าจะไปทำกันเองในงี้เขาก็เหมือนย้ายกลุ่มเสร็จปุ๊บเราก็มาประสบปัญหาเรื่องการแต่งบทเพราะ ตอนแต่งบทมีแค่พวกเราสี่คนที่เป็นคนแต่งอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า
ใช่ครับ
ไม่มีใครช่วยเลยทั้งๆที่บางคนอยู่ห้องใกล้กันมากแต่ไม่เคยถามถึงงานว่าไปถึงไหนแล้วแต่พอวันที่ถึงวันที่เราต้อง present อะไรเงี้ยค่ะก็กลายเป็นพวกเราสี่คนที่ต้องมานั่ง present ให้อาจารย์แต่กลับกลายว่าพวกเขาไม่ทำเลยเลยไม่เคยถามถึงงานว่ามีอะไรบ้างจนกลายเป็นว่า
อืม
มันประสบปัญหาในการถ่ายพอแต่งบทล่าช้า กลายเป็นว่าเหมือน feel ว่าเราถ่ายกันไม่ได้พอนัดถ่ายก็ไม่ว่างนัดรวมไม่ว่างบางทีให้ยืมอุปกรณ์ก็ไม่มีใครยืมก็กลายเป็นพวกหนูสี่คนเหมือนเดิม
ใช่
ซึ่ง กลุ่มโต้งกับเป้ยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ประสบปัญหาในการที่เพื่อนไม่ทำงานเช่นกันซึ่ง
อ่า
เขาเป็นเพื่อนกับพวกหนูสี่คนซึ่งเขาก็เลยคุยกับอาจารย์ว่า
อืม
เออเรารวมกลุ่มไหมตอนแรกจะเป็นแค่ว่าเอาเพื่อนที่ทำงานกับเพื่อนที่ทำงานมารวมกันแต่เหมือน ทุกคนด้วยความที่ก็คงไม่อยากทิ้งเพื่อนที่ไม่ทำงานแต่เราจะกลายเป็นว่าทำเรื่องการเช็คชื่อแทนอะไรเงี้ยค่ะว่าใครทำงานบ้างหรือมาไม่ทำงานก็จะไม่เช็คหน้าที่ให้ เราจะเช็คทั้งเวลาออกเวลาเข้าหน้าที่ในการทำงานว่าทำอะไรบ้างหรือแล้วก็มีการเช็คว่ามาหรือไม่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีใครจะเสริมอะไรไหมคะ
ก็ ไม่น่าจะมีแล้วก็
ส่วนใหญ่จะประสบปัญหาเรื่องแค่การทำงาน
ใช่
ใช่ค่ะมัน
กลุ่มเท่านั้นค่ะ
ทุกอย่างก็เลยเกิดความล่าช้าขึ้นมา
ใช่ครับเพราะ ถ้าเราเตรียมตัวตั้งแต่แรกแล้ว มันไม่มีปัญหาอะไรมีแบบแจ้งนัดงานอะไรพวกนี้ก็ตั้งแต่แรกเลยไม่มีใครออกอะไรถ้าแจ้งถ่ายเราก็น่าจะยิงยาวจนเสร็จได้แล้วแต่ มันเกิดปัญหาครับก็เลย
ได้มารวมกลุ่มกัน
ได้ ได้รวมกลุ่มจนได้เท่านี้ครับ
แต่ว่าดันมีเรื่องเพื่อนเข้ามาก่อนก็เลยต้องหยุดชะงักการถ่ายไปอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ ตอนนี้เราดำเนินได้ประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ